สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับวัน อาทิตย์นะวันนี้ วันอาทิตย์ที่
ใช่ใช่วันอาทิตย์
13 สิงหาคมนะครับถ้าเป็นศุกร์ 13 นี่น่าจะแบบว่าดูดีมากเลยเพราะว่ารอบนี้เรามากับเกมอินดี้อีกแล้วนะเป็นแนว horror ด้วยนะ horror เดี๋ยวไป horror เดี๋ยวจะโดนพี่บ่นได้อีกนะครับก็คือเกม Deppart Prototype ของผู้พัฒนาหรือว่า Developer เนี่ยก็คือ N4bA นะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะเป็นหน้าจอคนหรือเป็นหน้าคนหรือไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เปื้อนไปด้วยสีแดงทำตัวเหมือนจะหลอนๆนะเกมนี้ก็
เฮ้ยหลอนไหนเราเขาทาแบบเรียนแบบแลมโบ้
อ้าวแลมโบ้เหรออ๋อ คือมีความใกล้เคียงกับแลมโบ้อันนี้ผมแบบดีไซน์ ตัวโลโก้เกมให้เขาใหม่นะครับด้วยการเอาสัญลักษณ์เมาส์เนี่ยที่มีอยู่ในเกมเนี่ยไปใส่ตรงตัว O แทนตรงกลางนะนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนสัญลักษณ์เมาส์ลงนะครับดูเห็นไหม <laughs> ทำให้มีมิติของตัวโลโก้เกมมากขึ้นนะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันสนุกสนานแค่ไหนเอาเริ่มเลยเหรอ เฮ้ยอ้าวตัดเฮ้ย มืด เดี๋ยว อ้าวยังไงเนี่ยเมื่อกี้เราหัน อ๋อ เราอยู่ในห้องมืดมืดที่มีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามา แล้วเราก็กำลังเดินไป ยังแสงสว่างนะโอ้ยขนาดนี้ตาจะบอด หันเข้ามาก็มืดหันไปข้างแสงมันแรงไปไหมเนี่ย โห นี่มัน ทางใต้ดินหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นห้องแคบๆนะ กำลังเดินไปด้วยความเงียบเชียบอุ้ย เฮ้ย มีโคมไฟตั้งอยู่ที่พื้น ใครเล่นพิเรนแบบนี้ เก็บ ก้มได้ไหม Setting ไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยมีแค่ Volume กับ Quality อย่าไปซนเดี๋ยวกด Play แล้วมันเกิดเด้งหายไป ว่าไม่น่าใช่ทางไปอ่ะมืดขนาดนี้ อย่าเลยดีกว่า shoot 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 มีปืนปะล่ะ มีปืนให้ปะล่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อน มีปืนให้เราเหรอ เราค้นอะไรได้ เราไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมเขาบอกให้เรายิงอ่ะ ไฟฉายอะไรนี่ เอ้ย อะไรอ่ะ สายไฟเหรอ ตอนนี้ที่ประตูมีคำว่าชูดนะครับ เหมือนกับแบบว่า ยิงมาเลย ชูด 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 ชูดด้วยอะไร Where I can I ยิงยังไง อีกเมาส์เลื่อนอะไรได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้เรากลายเป็นคนเป็นใบ้ไปแล้วครับ พูดอะไรไม่ได้เลย ตัวละครเราไม่มีการพูด ไม่มีการจา ไม่มีการ อาจจะวิ่งได้นะ ไหน ในนี้อาจจะมีปืนตกอยู่ ทำไมเขาชอบใช้ความมืดเล่นงานเราแบบนี้ อันนี้มันห้องขังอ่ะ ผมลองกดหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Q E R F T W G H B V C Z X มันเข้ามาในหน้า Option กด Shift จะเป็นวิ่งนะครับ กด Space ไม่มีด้วย กดเลข1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ได้เลย ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกเราได้ว่าเป็นปืนนะ นำแพดก็ไม่ช่วยอะไรเลย F1 F2 F3 ลูกเลื่อนเมาส์คลิกขวาคลิกซ้ายอะไรคือ อ๋อ โอเค อ่ะ นี่กดเปิดไฟใช่ไหม เดี๋ยว โอ้โห ไม่เปิดดีกว่ามั้ง อย่างเงี้ย เปิดแล้วน่ากลัวกว่าเดิมอีก โอ้โห โอ้ เห็นแล้วสยอง ไฟมันวาบวาบด้วยอ่ะ นั่นอ่ะ เราเห็นแล้วว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ มีปืนอยู่ในนั้นอ่ะ แต่เราเข้าไปเอายังไงอ่ะ ต้องบิดวาล์วเหรอ อ๋อ ต้องเปิดไฟก่อนถึงจะบิดวาล์วได้ โอ้โห จะทำสมจริงสวยไปไหนเนี่ย มันมีเสียงหรือเปล่าเนี่ย ผมงงมากเลยตอนนี้ ผม เอ้ย ใครมาเขียนกราฟฟิตี้เล่นไว้ แบบนี้ ไม่มีมารยาทเลย บรรยากาศยิ่งน่ากลัวอยู่ เข้าได้ปะเนี่ย ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บตายเลยนะ เอ้ย Springfield Armory USA ซะด้วย เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือเราเป็นทหารเหรอ หรือยังไงอ่ะ ไม่ โวลุ่มมันเต็มหลอดเลยอ่ะ แต่มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับ ผมชักจะเริ่มกังวลแล้วว่ามันมีเสียงไหมเนี่ย ไหนเล็งสิ โอ้โห นี่เสียงเหรอเนี่ย ไป Close ปิดแล้ว ปิดอีก ไอ้แว่นแบบนี้นี่มันแบบว่าพวก เอ้ย เฮ้ย ประตูเปิดเอง ทำไมมีห้องเรียงรายแล้วไม่เปิดให้เราเลยสักห้อง ปิดได้ไหม ปิด ปิด ปิดเถอะ ปิด อย่าเลย โอ้โห แสงนี่ โอ้
อุ้ย
What หลอดไฟแตก โอ้ย ผมก็มาเพื่อรอกลัวอยู่แล้วไง รอบนี้มาตั้งใจมารอกลัวเลยเนี่ย ไอเกมนี้มัน คุ้นมากเลยอะ ไม่นะ ไม่นะ ทำไมมันคุ้นเหลือเกิน โอ้โห ผมว่าใช่ละ เอามาลงใน itch.io เหรอ ไม่นะ นี่ผมตัดสินใจอะไร ผมทำอะไรลงไป ผมเอาอะไรมาเล่นเนี่ย ปิดอีกแล้ว มีเสียงโซ่ เนี่ยมีโซ่ โอ้โห พลาดอย่างแรงละเรา ไม่น่าเลย เขาบอกว่าเกมนี้นี่โดนทีเดียวตายนะ ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง เปลี่ยนกับอะ จำได้ว่า พก ตอนจำได้ว่าตอนหยิบมานี่หยิบมาแต่ปืนนะ
พี่ชวีวรรณได้รับของแล้ว เร็วมากเลย
เดินกันมึนหมดอะตอนเนี้ย เกลียดความออร่าฟุ้งกระจาย เพราะเราไม่รู้ว่าผีจะมาเมื่อไหร่นะครับ โคตรมืด มืดแบบ ผมจำได้ว่ามีห้องอยู่ ห้องหนึ่ง ใช่ปะ เข้ามาดีไหมเนี่ย แล้วเข้ามาผมจะหาทางออกได้ไหม มากกว่ามัน โอ้โห เฮ้ย เอาหน้าถ่ายกำแพงไปแล้วกัน ทางออกอยู่ไหน ผมเกลียดเกมที่มันทำให้มืดมากขนาดเนี้ย อันนี้ก็มืด มืดเกิน เฮ้ย ประตูเหรอ ประตู เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดเถอะ Help please เราไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว บานอื่นมันเปิดไม่ได้อ่ะ โอ้โห ต้องไปทางไหนเนี่ย หาทางไปไม่เจอละ เสียงโคตรเงียบ ทางนี้เหรอ เข้าไม่ได้เลยครับ เนี่ยเขาให้มันเรามาหยุดที่ตรงเนี้ย แปลว่า เราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกับพื้นที่ตรงนี้นะ โซ่ที่เราชนไว้มันยัง ก็แกรกอยู่เลย หรือว่าเราต้องยิงประตูเข้าไปเหรอ ใช้วิธีแบบเดิม มีตัวปั่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองยิงประตูก่อนนะ Push push close หลักการยิงประตูไม่ได้ผลละหนึ่ง หลักการ เก็บของหรือเปล่า เก็บกุญแจอะไรอย่างนี้ ค้นหาก่อนค้นหา searching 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 ไม่มีอะไรเลย เปิดได้ไหม ไม่ได้ แท่งไม้ สมเป็นเกมอินดี้จริงๆ คือไม่มีอะไรจูงมือเราเลยครับ ให้เรางง หาทางไปอยู่อย่างเงี้ย ตรงนี้เหรอ มีอะไรป่ะ ไฟฉายก็ไม่มีนะ บนโต๊ะก็ไม่มีไฟฉายเนี่ย มัน มีตู้ทำไมเนี่ย มีตู้ประกอบแต่ไม่มีของอะไรเลยอ่ะ แล้วของอะไรก็ไม่ได้ ต้องยิงเหรอ ยิงประตูแต่ละประตูหรือเปล่า ยิงประตู spawn ผี spawn monster ได้ไหม ไม่ได้ ขนาดยิงไปขนาดนี้มันโค้ชเลย ฝั่งนี้เปิดก็ไม่ได้ ไอประตูที่เปิดนั่นน่ะ เขาเปิดเอาหลอนอย่างเดียวเหรอ เขาไม่ทำประโยชน์อย่างอื่นเลยเหรอ เนี่ยจริงด้วยนะ มันปิดหมดเลยครับ และอยู่ไกลๆเบอร์ซะน่ากลัวเชียว เดี๋ยวเราต้องปิดไฟตรงนี้ กดได้หรือเปล่า กดซ้ำได้เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปห้องเบเกอร์อีกที หรือมันไม่ run trigger อะไรบางอย่างที่ผมจะต้องได้รับรู้ เฮ้ย ผมมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ผมมาหาเรื่องอะไรที่นี่เนี่ย โอ้แล้วให้ คน IQ ทะลุฟ้าอย่างผมมาเล่นเกมที่ต้องหาทางไปแบบ puzzle นี่มัน ช่างสุดยอดซะเหลือเกิน สรรหามาเล่นเหลือเกิน ไหน มีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่มีอ่ะ มันไม่มีจริงๆอ่ะ ปืนเรานี่แบบ Infinity ป่ะ Infinity Ammo ยิงโซ่ก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ มงไม้อะไรก็กดไม่ได้ ยิงถังนี่เหรอ ระเบิดไหมไม่ระเบิดเหมือนมันไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้เลยอะ close หมดเลย อัดสักกระสุนหมดแม็กเชีย เราคายกระสุนออกมาจากปากเลยไงเนี่ยยิงได้แบบไม่ยั้ง มันมีห้องมาให้อ่ะ มันจะไม่ให้เราทำอ่ะเหรอ โอเคนั่นแหละผมโง่เองอ่ะโง่แบบไม่น่าให้อภัย ทางเดินแค่นี้ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเกลียดอารมณ์ทำภาพเบลอร์อะ เกลียดอารมณ์นี้มากๆ เฮ้ย มีอะไรปะเนี่ย ทำไฟไว้เพื่อ ต้องการให้เรากลัวอะไรขนาดนั้น ไหน แสงสว่างโอ้โห มี ใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้ไฟฉายเปล่า เก็บแล้วไฟฉายมาแล้วครับผม ใครมันมาอุตริวางไฟฉายติดปืนเอาไว้ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหอะไรวะน่ะ หน้ากากผีโอ้ย หน้ากากผี เก็บได้ปะไม่ได้อย่าบอกนะว่าเราต้องเจอไอ้ตัวแบบเนี้ยโอ้โห มาได้ ไม่มีปัญหาครับผมรอกลัวอยู่แล้วบอกแล้ว กำลังรอกลัวอยู่นะเนี่ย ตอนนี้มันยังแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ ปากพูดว่าไม่กลัวแต่เสียงนี่สั่นแล้วมือนี่เลิกลักเลยหันซ้ายหันขวายุกยิกไปหมด เฮ้ยมันโอ้ย
อะไรมันกรีดอะไรมันกรีดอะ
โอ้ย มันเอาตัวประหลาดมาอัดหน้าผมแล้ว ผมจำได้นะว่าผมเนี่ย พอจะมีความจำแบบเลือนลางนะครับตอนที่ ได้ดู รู้สึกจะเป็น อุ้ยมันโหลดผีอ่ะค้างเลยโหลดผีค้างโหลดผีค้างเมื่อกี้นี้ เหมือนพี่ผมจะเคยเปิดให้ดูนะครับรู้สึกว่าจะเป็น พี่ชีวาสนะ ที่เล่นเกมเนี้ย saving แล้วอ่ะ มี save แล้วอ่ะไม่ชอบเลย พออยู่ดีๆมี save เนี่ย รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยอย่างร้ายแรงมากๆ ขอร้องล่ะ อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลยผมกลัว ผมรอกลัวอยู่ตอนนี้ ผมโดนไปแล้วหนึ่งป้าบ เอ้ย กล่องเป็นซูเปอร์แมนไงแตะอะไรก็ปลิวไปหมด ฮะนายเป็นแค่ทหาร This way this way way โอ้โหดูน้ำครับ This way บ้าอะไรเปิดไม่ได้ ฮะ บีดอ อุ้ยมีอะไรอยู่หรือเปล่า This way ปิดได้ เปิดแล้วหนึ่งขั้นอย่ามีอะไรโผล่มานะเขาบอก one shot one hit one hit เราตายแต่ว่าเราห้ามโดนอะไรสักอย่างเลยผมว่าผมโดนหลายช็อตแน่นอนเลย ผมนี่ไม่น่าจะโดนแค่ one hit แล้วล่ะน่าจะโดนสักแบบ triple hit double hit มีตู้ ทำอะไรกับตู้ได้ไหม อะไรที่เราสามารถ interact ได้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีจุดสีขาวๆโผล่มานะครับ ประตูเหมือนสร้างมาเพื่อ เฮ้ยใครดันประตูกลับมาฮะ ใครซนบอกสิ อย่านะเฟ้ยอย่านะเฟ้ย มีปืนนะเฟ้ย ไม่รู้สึกปลอดภัยเลยอ่ะ ไม่เหมือน Resident Evil เลย เฮ้ย แค่ท่อนมุงท่อนไม้ผมก็ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เสียงเหรอเนี่ย บ้าไปแล้วขนลุกขนพอง กุญแจ ดีนะกระสุน infinity ไม่งั้นนี่ น้ำตาไหลลิน ใครก็ได้ช่วยโกรธพี่ผมที ที่แนะนำให้ผมมาเล่นเกม
ใคร ใครบอกไหมมี
Horror Indie ชีวิตนี้ช่างเศร้าใจเหลือเกินมีกุญแจเอากุญแจไปไหนอ่ะ มันเอาผีมาอัดหน้าเราแล้วอ่ะหนึ่งช็อตอ่ะ แล้ว ตอนนี้ผมไม่ใช่แค่รอกลัวแล้วตอนนี้กลัวจริงละ ก้มได้ไหม โดดได้ไหมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ได้กุญแจมาแล้ว อ๋อหรือว่าเอาไปไขห้องนี้ ใช่ซะอีกนะ เกลียดความรู้ดีของตัวเองจัง มันไม่ใจดีกับเราหรอกเชื่อผม ผมเกลียดอาการภาพเบลอมากเลยอะระยะไกลอะคือแบบ คุณทำร้ายหัวใจของเราได้ขนาดนี้ได้ยังไง โอ้ อ้าวอ๋ออีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง เปิดดิ เปิดสิครับเปิดเปิดยะ โอ้โห จะร้องอ่ะไม่ใช่ปิดปิดปิด เอ้ยปิดปิด ไอ้โอ้ย ใครมันเอาหน้ากากมาตั้งตรงนี้วะบ้าเอ้ย ดึงได้ไหม ดึงประตูเข้ามาได้ไหมโอ้โหยิ่งดึงเหมือนยิ่งเปิดอ่ะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเตรียมความพร้อมให้ชีวิตตัวเองก่อน มันช่วยไปได้อะไรเลยเนี่ยประตูมันช่วยอะไรผมไม่ได้เลยแล้วมันเอาเรามาไว้ที่ไหนอ่ะท่อเหรอหรือว่า ท่อรับปิดตายอะไรงี้เหรอ เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว ไหนดูดิ มันจะเล่นเราเปล่า มอนโย please เฮ้ย มีเสียงเดินครับ เดี๋ยว ถอยก่อนเลย เสียงเราหรือเสียงใครวะ บ้าเอ้ย อย่างน่ากลัว เกมที่มันไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วมันมีเสียงอะไรบางอย่างโผล่เข้ามาในเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ แย่มากโดยเฉพาะการที่มันเป็นเกม horror เนี่ย สวับ ปั๊บวับชูวับปั๊บ ชูแวบ ชุบชุบชุบ อย่างเชี่ยวชาญ อุ้ยประตูเปิดแล้ว เปิดแล้วแล้ว แล้วยังไง แล้ว เปิด เปิดโอ้โหแดง แดงเถือก ใครมันนี่มันห้องหนีเข้ามา ติดปิดตายชัดๆ ห้องติดปิดตาย ร่างสลายแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงอีกแล้ว มีเสียงอีกแล้วครับ เงาอะไรอยู่ตรงนั้นไหมเงาอะไรไหม รังเกียจใช้วิธีโกงเราใช้วิธีทำให้เราหวาดกลัวด้วยกันทำให้ภาพไกลๆมันเบลอ โอ้โห โซเพียบ อย่าได้โดนแม้แต่ โป๊ะเดียว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็เกมยิงผีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามัน
เหมือนฆาตกรเลย
เฮ้ย
อันนี้มันบังคับให้โดนวะเนี่ย อ้าวตายอ่ะ <laughs> แต่เงาเครื่องน้องอะมันยิ่งทำให้น่ากลัวจริงมันคงไม่มืดขนาดนี้หรอก
ไม่รู้สึกว่าจิตใจผมอ่อนไหวมากเลย รู้สึกว่าผมแบบรอกลัวแบบหนักมากรอบนี้
อ้าวรีทายไม่ได้อะ
ปกติไม่ อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยนายจะสิงเราแบบนี้ไม่ได้นะ อ๋อต้อง ESC แล้วกดเองปะเนี่ย มาไหนอ่ะ
เนี่ยมันดูมืดแบบโอเวอร์เลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอานะ
เริ่มใหม่
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อแต่หน้าตาตัวมันทำดูน่ากลัวดีนะ
เอากระสุนหมด ไอ้ยา อย่าครับพี่อย่าผมขอโทษ
ตายก็เนี่ยตายรอบนี้ก็พอแล้วก็เลิก มาดูน่ากลัวเกินเล่นไม่จบหรอก
โอ้โห ยะเผาขนแบบนี้ ทำไมมันมีเสียงโปงโปง เดี๋ยว มันมาจากทางไหนวะ ไอ้พวก ผีบ้าเอ้ยนี่เอายัดหัวยัดหัวยัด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 โอ้โหไอ้ผาพี่ผีบ้านี่ไปแล้วโอ้มันวิ่งเร็ว ผมรู้สึกรังเกียจความที่แสงเงามันสมจริงเกินไปอะ
<laughs>
เริ่มรู้สึกรังเกียจ แสงเงาที่สมจริงเกินไป เจ็บปวดปะล่ะ มันจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย นี่มันมาแล้วตัวเนี้ย
เพราะมันหน้ากากนี่นะ
ใช่มันใส่หน้ากาก เราก็ รู้ดีนะครับรีบมาบิดก่อนฟืดบิดนานจังวะโอ้โห จะฆ่าตัวให้ตายได้เลยใช่ไหม ซัดไว้ก่อนเลยซัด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 โอ้โหชักกระสุนไม่ทัน
ทำไม ทำไมมันต้องไอ้นั่นอ่ะ ทำไมมันต้องภาพแบบดับดับติดติดดับดับติดติด
ไม่รู้มันตามไฟฉายเรามั้ง
แล้วเวลายิงปืนไฟฉายมันเป็นไร
ไม่รู้ ยิงแล้วมือมันสั่นมันโลก <laughs> รอกลัวอยู่รอกลัวอยู่มือมันสั่น <laughs> ผมว่าผมโลกยิ่งกว่าตัวละครในเกมอ่ะจริง ต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้คือมันมาแน่ๆนะครับ1ช็อต โอ้โหแม่งยิงไม่มีโดนเลยสักนัดอ่ะ ว่าผมรอไฟมันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวมันมีตัวเร็วมาตัววิ่งเร็ว มันมีตัวเร็วมามีตัวเร็วมา เมื่อเรารู้อุปสรรคแล้วเราก็เคลียร์ได้ไม่มีปัญหา
โอ้โห มุมกล้องโคตรมึน เมาแน่
เราจำแล้วไงมันมี3ตัวนะครับเรารู้แล้วว่าไม่ทันแน่ถ้ามัวแต่มาห่วงบิดเนี่ยเพราะงั้นเราต้องรีบเคลียร์มันก่อน เราต้องรีบเคลียร์พวกเสือชีต้าพวกนี้ให้ไป สู่สุคติ เรียบร้อยปะล่ะเจอบ่อยๆครับว่ากลัวมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็น
กลายเป็นกลัวกลัว
ความ <laughs> กลายเป็นความเกลี้ยวกล่อด
เอาไม่ใช่ไม่ใช่กลัวกลายเป็นกลัวกลัว
เกลี้ยวกล่อดอย่านะเฟ้ยเฮ้ยโอ้โห ได้โปรดอย่ามาทำแบบนี้กับเราได้ไหม อย่ามาเต้นแรปโยใส่เรามันโอ้โหผีมันเต้นโอ้ยมันมีไฟดิสโก้เทคมาด้วยครับ โอ้โหผีบ้าแล้ววะเนี่ยเอาแม่งเต้นดิสโก้เทคเฉย โอ้โห กลัวเราไหมเนี่ยถามจริงไม่ให้เราไปเหรอ เฮ้ยเรา ซัดจะหมดแม็กแล้ว จบแล้ว มาดูผีโยกดิสโกเทคตอนสุดท้ายเนี่ยนะ โอ้โห หมดคำจะพูดอ่ะ คือถ้าเราวิ่งเข้าไปเนี่ยเราตายแน่เลยเราต้องไปเริ่มใหม่นะ ดีนะที่ผมแบบว่าไม่ลุ่มหลงไปในแสงสีเสียงของตัวเมืองยามค่ำคืนน่ะแบบว่าเห็นไฟดิสโกเทคแล้วไม่เข้าไปเต้นร่วมวงแจมกับเขาด้วยไม่งั้นเนี่ย ตายแน่ๆเลย end แล้วครับเนี่ยเห็นไหม end ละ end ละนะเนี่ยคือผมเคลียร์เรียบร้อยนะสามารถข่มความกลัวของตัวเองได้นะครับจนเล่นจบมันเป็นเกมอินดี้ผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็จบแล้วมันไม่นานมากนะ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยพยายามที่จะหาวิธีเล่นให้มันจบอยู่นะแล้วมันก็จบได้จริงๆด้วยนะครับต้อง รู้สึกว่าได้ ก้าวผ่านความหวาดกลัวไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าจากรอกลัวเนี่ยกลายเป็นกลัวแล้วก็กลายเป็นกลัวกลัวแล้วก็เริ่มจะกลายเป็นเกรี้ยวกราดแทนแล้วนะเริ่มโมโหแล้ว เริ่มไม่กลัวแล้วก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องของเพื่อนทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะเพราะคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะจะได้ไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะให้เพื่อนๆคนได้ดูนะครับทุกวันเลยนะมาเจอกันได้ตลอดยกเว้นว่าจะมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้เนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับอย่าลืมทำ Daily Quest จากผู้คนรอบที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะว่าพวกผมเนี่ยจะเอาอะไรมานำเสนอให้ทุกๆคนได้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันอีกนะสำหรับวันนี้ก็ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปนะครับใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลใครที่คิดจะเอามาเล่นก็อย่าหาทำเลยดีกว่าครับมัน ไม่มีความจำเป็นต้องทำร้ายจิตใจตัวเองในช่วงเวลาประมาณ20นาทีนะมันเป็นเวลาพื้นฐานของเกมอินดี้นะแต่มันเป็น20นาทีที่ทรมานหัวใจมากๆนะ บ๊ายบายครับผม ไว้มาเจอกันตอนนี้หมดแรงแล้ว เหวอไปหลายดอกอยู่ ฝันดีครับ